มาดูกันสิ กรีดข้างหลังแล้วกัน
วันนี้เรามาแกะพัสดุอะไรกันคะ ฮะ
เหยื่อปลอม
สั่งเหยื่อปลอมมาเหรอ
โอ้ห่อมาดีมาก เหยื่อปลอม เขาใช้กล่อง vivo นะเนี่ย
เหรอ
เหยื่อตกปลาไงมันขาดเยอะ กล่องใช้กล่องอันนี้ไม่ดี เคยดูในคลิปนะชอบมากเลยเขาบอกว่า สติกเกอร์อันเนี้ยถ้าหากว่าเคยโดนแกะแล้วก็ปิดทับ ไว้เหมือนเดิมมันจะมีลายน้ำขึ้น ต่อให้ไอ้ซีลตัวเนี้ยซีลเนี้ย มาทำใหม่แต่อันเนี้ยทำใหม่ไม่ได้
นี่เป็นอะไรนี่สั่งอะไรมา
เหยื่อตกปลา
เอาดีๆ
เหยื่อตกปลา
อะไร QOO
iQOO
อ๋อ iQOO
อะไร QOO QOO คืออะไรเลย
ไม่ฉันไม่รู้
นี่ไง iQOO
ฉันเป็นครูเหรอ
อันนี้ ที่เขาบอกว่าถ้าโดนแกะแล้ว
อันนี้เราจะมาดูกันนะคะ <coughs> โทรศัพท์ iQOO นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดป่ะ
ว้าว
อ้าวไม่ใหม่ล่าสุดเหรอ
นี่ไงนี่ไงเห็นป่ะจากดำๆนี่เห็นป่ะดำเฉยๆเธอสังเกตเห็นป่ะเนี่ย ที่เขาบอกว่าถ้าหากว่า เคยโดนแกะแล้วมันจะเป็น อย่างนี้เลยอันนี้ทำดีมากเลยเห็นป่ะ
อะไรอะ
ก็เนี่ยเห็นป่ะถ้าสมมุติว่าเขา
อะไร อ๋อเมื่อกี้มันจะมีสีเงินใช่ป่ะแล้วพอแกะปุ๊บมันก็จะไม่เป็น
วัสดุ ไม่เลยเธอเข้าใจป่ะมันจะดำอย่างเงี้ยผิวพื้นหลักของมันจะดำ
อ่า
เนี่ยมันจะเห็นแต่ไอคูที่เป็นสีส้มๆตรงนี้
อ่า
ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่แกะ สติกเกอร์ตัวเนี้ยเห็นไหมตัว
อ่า
QQ พวกเนี้ย ที่ไปออกสี ที่มันจะมีเยอะๆเนี่ยกลมๆพวกเนี้ย
อ่า
มันจะโผล่ขึ้นมา
อ่า
แล้วไม่ว่าจะปิดทับไปยังไงก็คือมันจะไม่เหมือนเดิมแล้วเห็นปะถ้าเห็นเป็นอย่างนี้ปุ๊บก็คือเคยโดนแกะแล้ว
อ่า
นี่นะเห็นป่ะผิวดำเรียบๆมีแต่ตัวหนังสือภาษาอังกฤษเล็กๆเห็นป่ะ ถ้าเกะ อย่างเงี้ย เห็นป่ะมันจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมา มองออกปะเนี่ย
ย้อนกลับไปดิอ๋อเห็นแล้วโอเค
เอออันนี้แหละที่เขาบอกว่า เจ๋งมากเลย อันนี้เขาใส่ใจนะนี่ ใส่ใจการทำแม้
ใส่ใจได้แต่มอง
แต่สติกเกอร์มาละเอียดฟ้า อืม คู่มือการใช้งาน
iQOO แล้วไงต่อ
เคส
รุ่นอะไร
Z
พูดสเปคดิ
CX 9 C9X เออ
เท่าไหร่คะ
5,199 บาท
5,199 บาทอันนี้เป็นราคากดโค้ดแล้ว
ใช่
จาก Lazada เหรอ
ใช่
ราคาเต็มเท่าไหร่คะ
7999
ลดไปเท่าไหร่วะ2,000 กว่าบาท
อ่า ปัง
สีดำนะคะ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์เราต้องเอาไปชาร์จก่อนป่ะหรือว่ามาเล่นได้เลย
ไม่ต้องอันนั้นมาสมัยก่อน
มีอะไรมาบ้าง มีโทรศัพท์กับที่ชาร์จแค่นี้เหรอมีของแถมอีกวะ
มี ใช่ มีเท่านี้แหละสมัยเนี้ยบางส่วนมากจะไม่ค่อยมีละไอ้หูฟังอะ แถมมาให้อะ
นี่ไงแถมเคสนี่ไง
น้อย เออก็เคสนี้ก็ มีทุกแบรนด์เลย เปิดเครื่องก่อน
รุ่นนี้สเปคเป็นยังไงคะดียังไงคะ
แรม8 รอม128เพิ่มแรมได้8สามารถเอารอม มาเพิ่มเป็นแรม อัปเกรดได้อีก8 จิกก็เป็นแรม16แต่ อ่า ที่ชอบอ่ะก็คือเป็น CPU Snapdragon 6 Gen 1ไงแรงประมาณนึงเลยอ่ะแล้วก็ประหยัดพลังงานด้วย
อ่ะต้องกดอะไรเนี่ยมากดดิ อันนี้เริ่มเปิดเครื่องนะคะ เข้ามา อ๋อเลือกภาษา ใช่ไหม เลือกภาษา เราก็เลือกเป็นภาษาไทยนะคะ
ใส่ซิมก่อน เดี๋ยว ปิดแล้วใส่ซิมก่อน
ต้องปิดเครื่องใหม่เหรอ
ไม่ต้องมั้งจริงๆจริงๆไม่ต้องก็ได้หรือจะปิดก็ได้ เพราะปกติเวลา ไอ้อะไรวะ ฉันใส่ซิม ฉันจะเปิดโหมดเครื่องบินแค่นั้น
แกะซิมจากอีกเครื่องมาใส่เครื่องใหม่ อันนี้เพิ่งมาส่งสดๆร้อนๆเลยนะคะเมื่อกี้นี้
ตอนแรกบอกว่าจะได้วันที่15โน่น
ไม่ใช่รุ่นใหม่ล่าสุดเหรอ
อะไร
เนี่ยยี่ห้อเนี่ย
ก็มัน
ของในค่ายเขาอะ
ก็ถ้าไอ iQOO ตอนนี้ ถ้าเป็นไอ อะไรวะ
อันนี้เดี๋ยวเรา ปิดเครื่องก่อนนะคะเพื่อจะเอา ซิม ใส่ เอาเบอร์ใส่เข้าไป อ่ะพูดไปด้วยข้อดีเป็นยังไงบ้างจากที่ศึกษามา
ก็ CPU มันแรงไง แล้วก็ประหยัดพลังงานแบบ ให้แบต6,000 มิลลิแอม fast charge 44 วัตต์
แล้วไงต่อ
แต่เป็นจอ IPS นะแต่เป็นจอ IPS ที่แบบว่าเทพมากจอ IPS ให้ความสว่าง1,000 นิต เออ ไม่ต้องกลัวแดดอะบอกเลยว่า สว่างจริง
คือออกไปตรงแดดจะมองได้สบายๆใช่ไหม
ถูกต้อง
ปกติเวลาแบบเราอยู่กลางแดดกับอยู่ในร่มนี่เราก็ต้องคอยปรับแสงใช่ไหม
ก็ปกติถ้ามันให้ โทรศัพท์ ถ้า ให้ความสว่างมาน้อย เวลาเราออกไปอยู่กลางแจ้งอ่ะใช้งานกลางแจ้งแล้วคอยเอามือบังอย่างเงี้ยแล้วก็มอง
อือหือ
อืม
อันนี้กำลังทำอะไรคะเชื่อมต่อเครือข่ายมือถือเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ต่อ Wi-Fi ต่ออินเทอร์เน็ตมือถือดิเราใช้ข้อมูลมือถือ เซตค่าต่างๆสำหรับเริ่มแรกเข้าใช้นะคะ นี่ สายชาร์จ กี่เมตรเนี่ย2 เมตรได้ปะ
โอ้ยเขาไม่มีใครให้2 เมตรหรอก
เมตรเดียวอ่ะ
อืม เขาไม่เอายาวกันหรอกจริงๆอ่ะ คือ ไอ้ วัสดุอุปกรณ์พวกเนี้ยนะยิ่งสายไฟอย่างเงี้ยนะ เอาเหอะถ้า อยากได้เส้นยาวๆจะไปลากไปตรงไหนก็ได้อย่างเงี้ยนะแต่บอกก่อนมันจะมีข้อเสียเวลาใช้สายไฟยาวๆอะ
ค่ะแล้วก็ ตั้งค่าแรกเข้ามือถือนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวลาไปเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปเซตค่าเซตมันมีอีกเยอะเลยนะคะขั้นตอน ก็ยังไงเพื่อนๆก็ ลองซื้อมาลองเล่นกันได้นะคะ iQOO ค่ะ บ๊ายบายค่ะ